จุดนี้ห้ามเลยนะครับ ห้ามเอาน้ำมันใส่เข้าไปข้างในนี้นะ ห้ามเลยนะ อ้าวสวัสดี เอฟ ซี นักรบงบน้อยทุกคนนะครับผมวันนี้นะบิ๊กก็มาแชร์เทคนิคนะครับผมเป็นสาระความรู้อีกแล้วนะครับผมก็เป็นการ หยอดน้ำมันและจารบีในรอกหยดน้ำนะครับผมเพื่อบำรุงรักษาในชีวิตประจำวันนะครับผมมันมีบำรุงรักษาสองแบบแบบหนึ่งคือเราแกะออกมาหมดเลยแล้วก็ล้างรอกแล้วก็เคลียร์ใหม่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและอีกแบบหนึ่งคือเราไม่ต้องทำขนาดนั้นเราทำแบบสามวันทีอาทิตย์หนึ่งทีได้นะครับผมก็วันนี้จะเป็นการแนะนำแบบทั่วไปนะครับผม ก็จุดที่สำคัญนะครับน้าบิ๊กก็จะไล่จาก จารบีก่อนนะแล้วค่อยไปที่น้ำมันนะครับผมวิธีดูเนี่ยน้ำมันกับจารบีเนี่ยข้อแตกต่างคือแค่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องความหนืดนะครับผมสารประกอบเนี่ยใกล้เคียงกันคือเอาไว้หล่อลื่นนะครับผมแล้วก็จารบีเนี่ยก็จะหนืดกว่าน้ำมันแค่นั้นเอง บางคนถามว่าเอ๊ะอันไหนน้ำมันอันไหนจารบีครับน้าบิ๊กอ๋อไม่ยากเลยครับอันไหนหนืดๆอันนั้นแหละครับจารบีอันไหนลื่นๆเป็นเหลวๆเนี่ยคือน้ำมันนะครับผมแล้วก็การใช้งานนะครับผมจริงๆมันมีหลักการของมันอยู่แต่ว่าจำง่ายๆเลยดีกว่านะครับผมก็คือตรงไหนที่มันมีการเสียดสีมีการกระแทกนะครับ ให้ใช้จารบีนะครับผมอย่างเช่นเฟืองอย่างเช่นตรงส่วนที่มันมีเหล็กโลหะเสียดสีเงี้ยครับผมให้ใช้จารบีนะแล้วก็ตรงไหนที่มันต้องการความเร็วสูงนะครับผมก็จะใช้น้ำมันนะครับอย่างเช่นลูกปืนเป็นต้นนะครับผม อ่าเรามาเริ่มกันเลยนะครับจุดที่หนึ่งนะครับผมจุดที่หนึ่งเนี่ยคนมองข้ามเยอะมากเลยแต่น้าบิ๊กเป็นเป็นช่างซ่อมรอกนะครับน้าบิ๊กก็จะรู้นะจุดที่หนึ่งคือจุดตรงนี้เลย นะครับ น้าบิ๊กจะไล่จากจารบีไปก่อนนะครับผม จุดที่หนึ่งคือจุดฝาปรับหน่วงเนี่ยครับ นี่จุดนี้เห็นไหม มันเป็นการเสียดสีระหว่างตัวแกนสปูลนะครับแล้วก็แผ่นปริ้นตรงนี้นะครับ เห็นไหมทุกคนเห็นไหมครับ มันสึกหรอเห็นไหมเป็นร่องเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมสึกหรอเลยครับเพราะว่าไม่มีการหล่อลื่นตรงนี้เลยนะครับผมแล้วมันก็สีไปเรื่อยๆจนมันสึกนะครับ ทีเนี้ยถ้าเราฝืนใช้ต่อ มันจะมีเสียงดังเพราะว่าตัวไอตัวแกนสปูลมันจะเข้าไปสีตรงเนี้ยมันจะดังแวดเหมือนรอก ดี ซี เลยครับ ดี ซี แบบพังๆอะนะ อันนี้แก้ไขไม่ได้แล้ววิธีแก้คือเรามันจะมีมันเป็นแผ่นเขาเรียกแผ่นปริ้นนะนะ มันจะมีสองสองด้านนะครับผม อันนี้ด้านนี้สึกแล้วเราใช้ไม่ได้แล้วเรากลับด้านเอาด้านไม่สึกนะครับลงแทนนะ อ่าอย่างนี้นะครับผมแล้วเราก็จะ เติมจารบีเข้าไปหน่อยหนึ่ง นะครับเพื่อหล่อลื่นเฉยๆ นะครับไม่ต้องเยอะนะครับ ใส่กลับที่เดิมนี่คือจุดที่หนึ่ง นะครับที่หลายๆคนมองข้ามและน้าบิ๊กก็เจอรอก ที่มีปัญหาตรงจุดนี้เยอะมากเวลาตีมันจะมีเสียงแวดแวดแวดเหมือนรอกพังนะครับ นี่คือจุดที่หนึ่งครับ ทีนี้เรามาดูจุดที่สอง เฟืองหนอน นะครับผม เฟืองหนอนเนี่ยก็จะเป็นตัวเขาควายเนี่ยเสียดสีกับตรง หนอนนะครับผมตัวเฟืองหนอนนะน้าบิ๊กเคยทำคลิปให้ดูแล้วนะครับหลักการทำงานเป็นยังไงนะครับผม ทีเนี้ย จุดที่หนึ่งตรงเนี้ยจุดที่หนึ่งตรงเขาควายนะครับ ก็แล้วแต่เลยนะใคร ใครที่สกปรกอะ เวลาตกปลาทีนี่มีเศษฝุ่นเศษหญ้าเศษดินเต็มไปหมดเนี่ยถ้าลักษณะนั้นให้ใช้น้ำมันหยอดก็ได้ แต่ถ้าน้ำมันก็ต้องหยอดบ่อยหน่อยเพราะว่ามันก็จะแห้งเร็วนะ ทีนี้น้าบิ๊กเนี่ยไม่ได้ไปตกแบบตาม กอหญ้าตามอะไรนะน้าบิ๊กก็จะใช้จารบีแทนจารบีเนี่ยข้อเสียมีอย่างเดียวคือพอมันเหนียวใช่ไหม มันเหนียวเนี่ยถ้าเราไปตกปลาแบบที่มีหญ้ามีดินเยอะหญ้ากับดินมันก็จะมาเกาะกับจารบี ทีนี้เวลาเราใช้งานเนี่ย เศษพวกนี้แหละมันจะทำให้พวกนี้พังนะครับ เวลาเติมก็นี่ครับเติมนิดเดียว แล้วก็หมุนนะ อ่าแล้วก็หมุนเติมอีกด้านหนึ่งนะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็หมุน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 เดี๋ยวมันก็เคลือบของมันเองเห็นไหมมันก็เคลือบของมันเอง เนี่ยเสร็จแล้วนะครับผม ใช้น้ำมันก็ได้หรือจารบีก็ได้ นะครับแล้วแต่การใช้งานนะ จุดที่สามเนี่ยก็คือตัวเขาควายนะครับ ต้องเปิดฝาเขาควายก่อนนะ จุดนี้คนก็ไม่ค่อย สนใจเท่าไหร่ แต่ถ้าใครดูคลิปนะบิ๊กที่สอนเกี่ยวกับเขาควายนะครับ ก็จะรู้ว่าตรงเนี้ย ตัวเขาควายเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่มันจะหมุนหมุนเป็นครึ่งวงกลมตลอด นะครับเดี๋ยวนะบิ๊กให้ดูนะ ดูนะ นี่นะบิ๊กแต้มสีน้ำเงินไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวสีน้ำเงินมันจะขยับเห็นไหมมันขยับตืดหนึ่ง ขยับตืดเห็นไหมมันขยับไปขยับมาเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มีการเสียดสีระหว่างเขาควาย แล้วก็เสียดสีไปที่แกนหนอนแล้วก็เสียดสีกับ ไอตัวพลาสติกนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ทาจารบีหรือน้ำมันเหมือนกันนะครับ แล้วก็ปิดฝา หรือใครจะถอดเขาควายมาเติมเลยก็ได้นะแต่นะบิ๊กทำแค่นี้พอนะครับ อ่าแล้วก็ต้องขันเขาควายให้มัน พอดีนิดนึงนะถ้าหลวมเดี๋ยวก็เขาควายไม่วิ่งนะ ก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะผมจุดต่อไป หลักการเดียวกันกับเมื่อกี้เลย ข้างในนี้นะครับ ข้างในนี้เห็นไหมข้างในอ่ะมันจะมีแผ่นปริ้นเหมือนกับฝั่งตรงข้ามเลย ตรงนี้มันก็จะมาเสียดสีกับแกนสปูลฝั่งนี้เหมือนกันจะทำให้เกิดเสียงเดียวกันเลยเสียงแวดแวดแวดเวลาตีครับ ก็ต้องใส่จารบีเข้าไปหน่อยหนึ่ง อย่างนี้นะครับ นะครับเพื่อป้องกันไอ้แผ่นข้างในสึกถ้าสึกก็แก้ด้วยการกลับด้านเหมือนกันแต่ว่ามันต้องถอดพวกนี้ออกนะ อ่าครับผม จุดที่สี่นะครับ จุดนี้ห้ามเลยนะครับห้ามเอาน้ำมันใส่เข้าไปข้างในนี้นะห้ามเลยนะ นะบิ๊กเห็นคนใส่เยอะมากใส่ได้นะฉุกเฉินใส่ได้แต่ว่า ปกติไม่ควรใส่เพราะอะไรครับเพราะว่า สารประเภทน้ำมันนะครับวิธีชะล้างมันเราจะชะล้างด้วยน้ำมันด้วยกันเองอย่างเช่นน้ำมันก๊าซน้ำมันสนเป็นต้นนะครับถ้าเราหยอดน้ำมันเข้าไปในร่องเนี้ย จะเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะไปชะล้างจารบีที่เราป้ายอยู่ในห้องเครื่องทั้งหมดออกหมดเลย ทำให้เฟืองเราไม่มีจารบีข้างใน รอกเราก็จะเฟืองพังนะ แต่ฉุกเฉินฉุกเฉินได้ไหมฉุกเฉินได้แต่ว่าพอหยอดเสร็จปุ๊บตีเอาไปตกปลาเสร็จเรียบแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็แกะออกแล้วก็เติมจารบีใหม่เช็ดให้แห้งนะครับก็ฉุกเฉินได้แต่ว่าปกติถ้าไม่รู้เรื่องรู้ราวยาหยอดเลยเพราะว่าหยอดไปปุ๊บจารบีหายหมดคราวนี้ซวยเลยเฟืองพังนะครับผม ทีนี้จุดต่อไปนะครับผม จุดนี้ มันจะเป็น จุดที่ สลักสปูลนะครับ มากระแทกกับเฟืองทองเหลืองนะครับเห็นไหมเป็นร่องเป็น สี่จุดเนี่ยเป็นแฉกนะครับ สลักสปูลเนี่ยมันจะไปกระแทก จุดนี้ไม่ต้องเติมก็ได้นะถ้าคนไม่ซีเรียสนะแต่นะบิ๊กจะทำให้ดูนะ ได้ยินเสียงแตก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 ไหม ถ้าคนโอเคก็ไม่เป็นไรนะแต่นะบิ๊กเป็นคนชอบแบบรอกเงียบๆนุ่มๆนะ นะบิ๊กก็จะเติมจารบีตรงร่องนี้ นะหนึ่ง ไม่ต้องเยอะเข้านะบิ๊กนะนะบิ๊กบีบเกิน ร่องเนี้ยร่องร่องร่องทองเหลืองเนี่ยเห็นไหมไม่ใช่ตรงกลางนะร่องร่องร่องข้างบนเนี่ยซ้ายขวาบนล่างนะครับที่เป็นเครื่องหมายบวกนะ มันจะ ไม่กระแทกใช่ไหมมันเป็นจุดที่โลหะกระแทก พอมันไม่กระแทกเนี่ยมันก็จะไม่มีเสียง เห็นไหม ไม่มีปอกแปกปอกแปกปอกแปกละเห็นไหม มีนิดนึงก็คือ จุดที่ห้านะครับ นี่จุดที่ห้าก็คือพวกแขน จุดที่ขยับเขยื้อนทั้งหลายแหละที่มันมีเสียงอ่ะเราสามารถเอาจารบีเติมได้หมดเลย เพราะจารบีมีหน้าที่ หล่อลื่นและซับแรงเห็นไหมพอซับแรงปุ๊บ ไม่มีเสียงเห็นไหม จารบีสำหรับรอกตกปลานะครับเราเติมได้ทุกจุดเลยเพราะว่ามันไม่มีกลิ่น นะพอไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นฉุนเนี่ย ก็ไม่ต้องห่วงเวลาเราตกปลาก็ ปลามันก็จะไม่ระแวง ไอ้พวกจารบีหรือน้ำมันเครื่องสำหรับรถยนต์เนี่ยไม่ต้องเอามาใส่เลยนะ หนึ่งคือพวกจารบีพวกนั้นเนี่ยมันจะกัดพวกพลาสติกชิ้นส่วนพลาสติกและชิ้นส่วนยางมันจะทำให้รอกเราพังนะครับผม อย่าไปเสี่ยงใช้ซึ่ง พวกจารบีพวกนั้นส่วนใหญ่จะมีกลิ่นนะครับ เพราะฉะนั้นจารบีสำหรับรอกตกปลาเนี่ยจะไม่มีกลิ่นนะวิธีเลือกลำดับแรกนะครับ เห็นไหมเงียบกริบเลย เห็นไหมครับ เมื่อกี้ยังกอกแกกกอกแกกตอนนี้เงียบกริบนะครับ อ่า ส่วนของจารบี ทั่วไปเนี่ยหมดแล้วตำแหน่งนะครับที่เหลือเนี่ยจะเป็นเรื่องของเฟืองข้างในแล้ว แต่วันนี้เราจะสอนแค่ภายนอกเนาะ น้ำมัน น้ำมันมีกี่จุดจุดแรกก็อย่างที่บิ๊กนะบิ๊กบอกนะครับก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะใส่เป็นจารบีก็ได้หรือใส่เป็นน้ำมันก็ได้นะครับ จุดที่สองอย่างที่นะบิ๊กบอกแต่แรกเลยน้ำมันมีหน้าที่ หยอดตรงที่มันหมุนเร็วๆก็คือลูกปืนนะครับหยอดเข้าไปนะครับ ลูกปืนก็จะมีแค่สองจุดแค่นั้นเองตรงนี้อัน หยอดเข้าไปหยอดนิดเดียวพอนะ เดี๋ยวมันจะไปซึมเข้าร่องเองหมุนหมุนหมุนหน่อยเนี่ยมันจะซึมเข้าไป เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยนะ เงียบกริบเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับการหยอดน้ำมันจารบีที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะใช้ทำก่อนออกหมายก็ได้หรือทำเลิกเลิกตกปลาก็ทำก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นการบำรุงรักษาทุกอาทิตย์ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับผมส่วนการแกะล้างข้างในเดี๋ยวนะบิ๊กจะมาสอนอีกทีละกันในคลิปถัดๆไปนะครับผมก็วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากครับ